สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมทนายเดชานะครับมาดูข่าวนะครับศาลอาญาคดีทุจริตนะครับนะ ภาค 2ออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้ม คดีออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารไม่ชอบด้วยกฎหมายสมัยที่เป็นนายกเมืองพัทยา นะขณะนี้จะหมดอายุความอีก5วันนะครับ อีก5วันนะครับ นะครับ จะหมดอายุความแล้วนะโดยออกหมายจับของศาลอาญาทุจริตภาค 2จังหวัดระยองออกหมายจับแล้วนะครับกรณีที่ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 157 กรณีออกใบอนุญาตก่อสร้าง นะให้แก่ คอนโดบริเวณเขาพระตำหนัก แหลมบริหายนะครับที่พัทยานะครับ นะครับนะคดีนี้มีอายุความ 15 ปี โทษจำคุกเนี่ย1 ถึง 10 ปีแต่ใช้เวลาในการ สอบสวน 15 ปีเหลือเวลาอีก 5 วันครับ พี่น้องครับคิดว่าจะจับตัวนาย อะไรเนี่ยนายอิทธิพลคุณปลื้มได้ไหม อดีตนายกเมืองพัทยา จับได้ไหมครับอีก 5 วันครับพี่น้องครับ นะ5 วันขาดอายุความแล้วจุกรู นะครับพี่น้องคิดว่าตำรวจไทยจะมีปัญญาไปจับ นาย อิทธิพลคุณปลื้มมาส่งอัยการและส่งศาลทันไหมครับ5 วันครับ นะจะหมดอายุความในวันที่ 10 กันยา 2566 นะเอาใจช่วยตำรวจไทยนะคิดว่าตำรวจไทยจะกล้าจับไหมจะจับได้ไหมครับเหลืออีกแค่5 วันครับ นะครับมาดูที่ว่าตำรวจไทยจะจับนายอิทธิพลคุณปลื้มมาส่งศาลได้ไหมใช้เวลา ดำเนินคดีทั้งหมด15 ปีครับ นะเป็นกรณีเหตุการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกใบอนุญาต ก่อสร้าง คอนโดหรูนะครับตรงแหลมบาลีไฮครับเมื่อวันที่ 10 กันยายน 51 ครับ 5161 โอ้โหจะ15 ปีนะครับ ทำไมนักการเมืองเนี่ยถูกกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือทุจริตเนี่ย มันเอาตัวมาส่งศาลยากเหลือเกิน ตัดสินจำคุกพอมันนกรู้มันก็หนีไปอยู่ต่างประเทศพออยู่ต่างประเทศหนีกลับมาก็ นะไม่อยู่ในคุกครับนอนโรงพยาบาล นะครับ ทำไมบ้านเมืองเราเนี่ยการปราบปรามคอร์รัปชันมันจึงเป็นเรื่องยากครับพี่น้องครับ นะช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับจุกรู